กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ที่เซิร์ฟ MC-Cssurvival นะครับ ไม่รู้ว่าตั้งชื่อยากไปไหนนะครับ นี่ครับของฟรีครับ ผมกดไปแล้วนะครับ นี่ครับ แอดตามทำไมครับ นี่ครับโปรโมทแป๊บหนึ่งนะฮะ นี่ครับ นี่นะครับนี่ไปกดนะครับ ขอพีขอยศนี่โดนแบนหมดเลยครับ ปกติมันต้องโดนอยู่แล้วป่าวะนี่ครับเสร็จครับ ไม่รู้ว่าเพชรเนี่ยเอามาจากไหนครับไม่ทำไม่เสร็จนะครับ นี่ด้วยนะครับ ของฟรีครับของฟรีของฟรี ของฟรีนะฮะนี่ก็ประมาณนี้เลยครับ นี่ครับ ต่อไปก็วาร์ปนะครับวาร์ป นี่นะครับ เราจะไปที่ตีมอนกันเลยนะฮะ นี่ครับดูตีไม่ได้ไม่รู้ตีไหมครับ ตีแล้วเงินแม่งไม่เด้งนะครับ จับนะครับ นี่ครับ ใหญ่ชิบหายเลยนะ ต่อมาก็ต้องเป็น quest ครับ quest นี่ยังทำเสร็จไม่ค่อยเท่าไหร่ครับนี่ก็เป็นของเซต VIP นะฮะเติม50ทูก็ได้ใบหนึ่งนะฮะก็คุ้มอยู่นะฮะ ตัวนี้ของไม่เปลืองนะครับ เนี่ยบัตร VIP เติมทู นี่ก็ยังไม่เสร็จนะครับนี่ก็โพครับโพ โอ้ย50ทูนะฮะมันจะได้โพ30นะครับนี่ก็โพ20นะครับนี่10ครับ ต่อไปเลย quest สำหรับพวกที่ อันนี้ quest ของทั่วไปนะครับ แรนะครับ แลกกันนานเลยครับเดียว นี่ครับ นี่ไม้ตีเด็กนะฮะ ไม้คูครับไม้คู ตีทีตูดแสบเลย ต่อมานะครับเป็นทะเลทรายนะฮะ นี่ครับอย่างที่เห็นเลยครับประมาณนี้ นะฮะ แล้วก็หญ้านะครับพื้นที่หญ้า ประมาณนี้เลยฮะ เต็มที่เลยครับสร้างบ้านเต็มที่เลยเต็มที่ เซิร์ฟนี้ก็เพิ่งเปิดได้ไม่นานนะครับ นี่ PVP นะครับ นี่ครับ นู่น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 กว้างเหลือเกินกว้างเหลือเกิน นี่ อันนี้นะฮะ เดี๋ยว IP นี่จะไว้ใต้ description นะครับ และสุดท้ายท้ายสุดขอฝากกดไลค์และ Subscribe นะครับช่องนี้ไว้ด้วยนะครับนานๆทีจะเอาวิดีโอลงนะครับ บ๊ายบายครับ